ซึ่งคนทั้งโลกรู้จักดีนะครับก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมกราคมพาที่ตรงนี้จะมีดอกไม้เต็มไปหมดตั้งแต่นั้นเราปลูกเพื่อบูชาพระรัตนตรัยแต่ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับโควิด สิบเก้า ครับมันก็เกิดขึ้นทั้งโลกแม้แต่วัดพระธรรมกายของเราก็เจอวิกฤตนี้ดังนั้น ทางคณะกรรมการจึงเปลี่ยนทุ่งดอกไม้เป็นผักจากที่เห็นมีทั้งผักกาดผักบุ้งมะเขือคะน้าผักทั้งหมดประมาณยี่สิบชนิดที่เราเริ่มปลูกตั้งแต่ปลายเดือนมีนานะครับแล้วก็ปลูกมาเรื่อยจะถึงตอนนี้เมษาพฤษภาต้องบอกว่าฟังและปลื้มมากนะครับเพราะว่าผักที่เราผลิตออกไปในแต่ละวันที่ไปถวายพระ สองพัน กว่ารูปอุบาสกอุบาสิกาเจ้าหน้าที่ในวัดพระธรรมกายอีกประมาณ สองพัน คน สาธุชนที่หมุนกันเวียนกันมาซึ่งไม่ได้มาเยอะเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับเราก็เปิดโรงทานตรงนี้ สวนตรงนี้ประมาณหกสิบไร่เราผลิตผักยี่สิบกว่าชนิดนี้ครับ เจ็ดตันกว่าเลยนะครับโอ้โห สาธุและต้องบอกเป็นผักที่ปลอดสารพิษ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงเบื้องปลายสารเคมีไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นความสำคัญเรื่องของสุขภาพ นอกจากในวัดของเราแล้ว ผักเหล่านี้ยังไปถึงวัดต่างๆเช่นเร็วๆนี้คุณองอาจก็ได้เอาผักเหล่านี้ไปถวายเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีครับ ที่อยากให้ทุกท่านได้รับทราบว่าตอนนี้วัดพระธรรมกายของเราก็ผลิตผักทานแล้วก็เปิดโรงทานด้วยแล้วก็ให้รอบข้างด้วยนะครับเห็นว่าในภาวะที่เราเจอวิกฤตอย่างนี้ เราก็ไม่จนหนทางทางวัดก็ ใช้วิธีการนี้ต้องบอกว่าผลบุญก็เป็นของทุกท่านผลงานก็เป็นของทุกคนเพราะว่านอกจากมีพนักงานประจำแล้วยังมีพวกเราเจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ในวัด ทั้งอุบาสกอุบาสิกาหรือว่าสาธุชนก็มาช่วยกันดูแลมาช่วยกันถอนหญ้าช่วยกันเด็ด แล้วก็ช่วยกัดกินด้วยต้องบอกว่าอร่อยมากกรอบสดอร่อยนะครับดังนั้นสาธุชนที่มาที่วัดซึ่งมาไม่เยอะ ถ้าไปที่หอฉันจะได้ทานผักพวกนี้ด้วยนะครับถือว่า เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ